เจ็ด บทเรียนจากการอยู่กับตัวเองที่ไม่มีใครสอนเราได้ ในชีวิตของคนเรามักเติบโตมาพร้อมกับการเรียนรู้จากผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูเพื่อนหรือสังคม แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะพบว่าการอยู่กับตัวเองกลับสอนบทเรียนสำคัญที่ไม่มีใครสอนได้ เพราะไม่มีใครเข้าใจเราได้ลึกเท่ากับตัวเราเอง ต่อไปนี้คือ เจ็ด บทเรียนล้ำค่าที่การอยู่กับตัวเองจะมอบให้โดยไม่ต้องร้องขอจากใคร หนึ่ง ความคิดดีคือเพื่อนแท้ที่ไม่มีวันทรยศ คนรอบตัวอาจมีทั้งวันดีและวันร้าย บางวันอยู่ข้างเราบางวันอาจทำร้ายเราโดยไม่ตั้งใจ แต่ความคิดดีเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราเสมอ และนำทางเราไปในทางที่ถูกเป็นเพื่อนที่ไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยหายไปและไม่มีข้อแม้ใดๆ สอง เราเท่านั้นที่เตือนตัวเองได้ดีที่สุด คำเตือนจากคนอื่นอาจฟังดูขัดใจ หรือบางครั้งก็ถูกเพิกเฉยไป แต่เมื่อเป็นเสียงจากภายในเราจะรับฟังมันอย่างแท้จริง เพราะมันเกิดจากความรู้สึกและประสบการณ์ตรงของเราเอง การเตือนตัวเองจึงมีพลังมากกว่าคำพูดของใครทั้งหมด สาม ไม่มีใครรู้จักเราเท่ากับเราเอง บางครั้งคนอื่นอาจมองเราในแบบที่ผิดไป หรือเข้าใจไม่ตรงกับตัวตนของเรา นั่นเพราะพวกเขาไม่อยู่กับเราทุกช่วงเวลา แต่เราต่างหากที่รู้ดีว่าเราคิดอะไรเจ็บแบบไหนหรือฝันถึงอะไร เราจึงเป็นครูของตัวเองได้ดีที่สุด สี่ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากข้างในไม่ใช่ข้างนอก หลายคนหวังจะเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนงานเปลี่ยนคนรอบข้างหรือเปลี่ยนสถานที่ แต่แท้จริงแล้วการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดจากการเปลี่ยนวิธีคิดของเราเองก่อน เมื่อภายในเปลี่ยน ทุกอย่างรอบตัวก็จะเปลี่ยนตาม ห้า ความสงบไม่ได้มาจากความเงียบแต่มาจากความเข้าใจ การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่มันคือช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้ฟังตัวเองเข้าใจความรู้สึกของตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อเข้าใจตนเองความสงบก็จะเกิดขึ้น แม้รอบตัวจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หก ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการมัวแต่มองคนอื่น หลายครั้งที่เราทุกข์ใจเพราะมัวแต่เปรียบเทียบคาดหวังหรือใส่ใจชีวิตของคนอื่นมากเกินไป จนลืมมองชีวิตตัวเอง การอยู่กับตัวเองจะช่วยให้เราเลิกมองออก แล้วหันกลับมามองเข้ามาข้างในใจของตัวเอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตอย่างแท้จริง เจ็ด การอยู่กับตัวเองไม่ใช่ความเหงาแต่คืออิสระ สังคมมักทำให้เรากลัวการอยู่คนเดียว แต่ในความเป็นจริง การอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจ คือรูปแบบหนึ่งของความมีอิสรภาพภายใน เราไม่ต้องวิ่งหาการยอมรับไม่ต้องแสดงอะไรเพื่อให้ใครพอใจ แค่เป็นตัวเองในแบบที่เรายอมรับได้แค่นั้นก็เพียงพอ ในยุคที่โลกหมุนเร็วและเสียงรอบข้างดังจนกลบเสียงหัวใจของเราเอง บางครั้งการอยู่กับตัวเองอาจดูเงียบเหงา แต่แท้จริงแล้วมันคือโอกาสที่ดีที่สุดในการเรียนรู้เติบโตและกลับมาเป็นเพื่อนแท้ให้กับตัวเอง เพราะที่สุดแล้วไม่มีใครอยู่กับเราได้นานเท่ากับตัวเราเอง